ปลี่ยนลุครองเท้าบูทหนังเท่ๆให้หวานฟรุ้งฟริ้งกันค่ะ ของแพรวคู่นี้คือ Dr.martens Jadon นะคะ ทุกคนใช้รองเท้าที่มีที่บ้านได้เลยค่ะธีมวันนี้ของแพรวก็คือจะแต่งให้เข้ากับเสื้อตัวนี้ที่แพรวสั่งมานะคะ อยากให้เป็นโทนขาวๆ ดูมีลูกปัดมุกๆ ตอนแรกสุดเลยนะคะ แพรวเริ่มจากการลองเปลี่ยนเชือกรองเท้าเป็น ribbon ก่อนค่ะแพรวมี ribbon อยู่ สอง แบบนะคะ ก็ลองมันทั้ง สอง แบบเลยค่ะ เป็น ribbon ขาวกับ ribbon ผ้าแก้วสีขาว พอเปลี่ยนเป็น ribbon ผ้าแก้วคือมันสวยมาก แววดีมากเลยนะคะ ได้อันที่ชอบแล้วแพรวก็รีบไปกดสั่งอุปกรณ์เลยค่ะ คู่นี้เราจะใส่ไป TikTok Award นะคะ เวลาเราน้อยมาก แล้วเรื่องมีอยู่ว่าร้านที่แพรวสั่งอะค่ะ เขาไม่มีไซส์แบบที่แพรวอยากได้แพรวเลยสั่งไปหลายแบบมากนะคะ แล้วตัว ribbon ก็สั่งมาทั้งสองไซส์เลยไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ เอามาลองร้อยดูทั้งสองแบบเลยค่ะ พอร้อยเสร็จแล้ววางเทียบกันคืออันที่ใช้ ribbon เส้นใหญ่ชนะขาดมากๆเลยนะคะ ได้ ribbon ไซส์ที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็เริ่มร้อยลูกปัดมุกเข้าไปเลย เริ่มจากใส่ที่แถวล่างสุดก่อนนะคะ เสร็จแล้วแพรวอยากให้ตัวลูกปัดมุกอะค่ะเขาดูกระจายตัวอยู่ในรองเท้าเยอะๆ ก็เลยร้อยใส่เข้าไปที่ตัว ribbon ด้วยนะคะ พอทำแบบนี้แล้วแบบ texture มันดูนุ่มฟูมากทุกคนน่ารักมาก ตอนทำก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่พอลองทำแล้วเออเออเออชอบชอบชอบก็เลยทำต่อเลยค่ะทำไปจนครบทั้งสองข้างนะคะ ก็ออกมาเป็นประมาณนี้ แต่คือมันรู้สึกแบบเหมือนมันยังขาดอะไรอะทุกคน นั่งจ้องไปจ้องมานะคะ รู้สึกเหมือนมันยังฟรุ้งฟริ้งขึ้นได้อีกอะก็เลยลองไปหาพวกสร้อยข้อมือเก่าๆในบ้านมาลองแขวนเพิ่มนะคะ เพิ่มสีเงินเพิ่มความกระปุกกระปิกเข้าไป พอติดเข้าไปปุ๊บเออเนี่ยแหละ สบายใจ complete จบแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เลยคือสิ่งที่ต้องการ ก็ออกมาเป็น Dr.Martens Jadon เวอร์ชันฟรุ้งฟริ้งปุ๊กปิ๊กแบบนี้นะคะ ใส่แล้วเข้ากับชุดมากเลยแพลวทับใจมาก ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามแพลวไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย